ย้อนฟังคำตอบจอยพัชรีควงสามีนิโก้ย้ายไปอยู่ออสเตรียก่อนโดนหมายจับ ได้รับการยืนยันแล้วว่านิกนิโคโวคูคาหรือนิโก้อดีตพิธีกรช่องดังสามีนักแสดงสาว ที่ถูกออกหมายจับคดีแชร์ลูกโซ่ฟอเร็กซ์ 3D ล็อตเดียวกับพิงกี้หนีหมายจับจริงโดยปัจจุบัน นิกได้พาภรรยาจอยพัชรีไปใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ที่ประเทศออสเตรีย และตอนนี้กำลังจะมีลูกคนที่สองทั้งนี้โลกออนไลน์มีการแชร์ข้อความของจอยพัชรีอดีตดาราดังได้ตอบคำถามชาวเน็ต ถึงสาเหตุที่ย้ายไปอยู่ออสเตรียว่า น้องก็คงคิดถึงยายายเพราะติดยายเหมือนกันที่ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่นู่นเลยเพราะคิดถึงอนาคตน้องเป็นหลัก อยากเลือกอะไรที่ดีที่สุดให้น้อง อยากให้น้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนน้องอยู่ที่นี่ ดันเกิดมาในยุคฝุ่นโรคระบาดและคนยิงกันข่าวข่มขืนเยอะพอๆกับฝุ่น PM 2.5 เลยเป็นห่วงน้อง นั่งเปรียบเทียบระหว่างที่นี่กับที่นู่นหลายรอบเหมือนกัน ถ้าคิดถึงลูกเป็นหลักคงต้องไปแล้วแหละ และรัฐบาลที่นั่นเขารักคนในประเทศเขาค่ะ แม้จะเสียค่าภาษีเยอะก็จริงแต่เขาก็ดูแลให้สมกับที่จ่าย ที่สำคัญคือเรื่องการศึกษาด้วย อยากให้ลูกเรียน โรงแรมดีๆยิ่งดียิ่งแพงอินเตอร์ก็ไม่ต้องพูดถึงปีหนึ่งค่าเทอมครึ่งล้านหรือเป็นล้าน เราอยากให้น้องพูดภาษาอังกฤษได้เป็นชีวิตประจำวัน เพราะคิดว่าสมัยนี้ภาษาอังกฤษคือปกติแล้ว ควรต้องพูดได้ไม่ได้เหมือนกับสมัยแม่ตอนเรียน คนพูดอังกฤษได้คือเก่งมากแต่สมัยนี้คือธรรมดา เป็นสิ่งที่ควรทำได้อยู่แล้วเพราะมันคือภาษาสากล เลยคิดว่างั้นให้ลูกไปเรียนตปท.จริงๆเลยมันจะดีกว่าไหมไหนๆก็มีสิทธิจากคุณพ่อที่เป็นคนออสเตรียแล้ว เพราะไปอยู่ที่นั่นน้องก็เรียน โรงแรม ของรัฐไม่ต้องจ่ายค่าเรียนน้องเซฟไปได้เยอะมากๆเลยแหละคุณพ่อเขาก็จะกลับมาเรียนต่อด้วยเหมือนกัน ส่วนแม่ก็ต้องไปเรียนภาษาเยอรมันเพิ่มด้วย ถ้าพูดเก่งจะมาสอนนะ แต่ไม่ใช่ประเทศไทยไม่ดีนะพ่อกับแม่น้องรักไทยมากๆพ่อนี่รักมากๆไม่อยากจะไปเลยแต่เพื่อลูก อยากให้เขาโตในที่ดีๆสังคมดีๆไม่ต้องถูกบีบบังคับจากสังคมหรือคำเชื่อคำสอนต่างๆที่นี่ให้น้องได้โตเป็นตัวของตัวเองได้ดีที่สุด